สวัสดีครับพบกับช่องอ้ายเอิ้ล Channel นะครับมื้อนี้อยู่กันที่สวนลูกอีสานนะครับผมเดี๋ยวพอดีว่าคุณจงครับผม
สวัสดีครับถ้ายังจำกันได้นะครับ
แวะมาเยี่ยมมาเล่นน้ำครับ
ครับผมหายหน้าหายตาไปนานเนาะครับผม
ครับ พี่หน่อยครับผมพี่หน่อยพากินนะครับ
กินครับ กราบสวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับครับผมอยู่ใกล้ๆกันนะพาไปเบิ่งเมนูเฮาเบิ่งลูกอีสานเฮ็ดหยังกินเฮ็ดก้อยอู้นี่
ก้อยครับ ก้อยสู่กินกับข้าวร้อนๆก่อน
ก้อยบัก อย่างอองตองดีใช่ปะนี่ของผมก็มีเมนูมาคือกันครับนี่เป็นไก่ครับ
โอ้โหมีเมนูสุดยอดเลย
นี่
สุดยอดเลย
ไก่
สุดยอดอุปกรณ์นะ
นี่ครับ
บอกเลย
พาไปเบิ่งเดี๋ยวลอยโอ่งพอมาหน่วยหนึ่ง
ไก่
อุ้ยนี่
อบประเทศจีนเนี่ยอบมังกร
ไก่อบนี่เฮ้ยกำลังได้ที่เลยครับในโอ่งเดี๋ยวตอนนี้เขาเตรียมไปเตรียมไก่ครับโอ่งเขานี่พร้อมแล้วเขาก็ย่างได้หลายอย่างครับในโอ่งยังมาตำเครื่องครับแล้วลูกอีสานก้อยเห็ดก้อยงัว
เราดูไปทีละ step
จุไปแล้วครับอิ่มแล้วอย่างนี้
แม่เดี๋ยวกลัวอิ่มกันเลย
นี่ เบิ่งเนื้อแต่ว่าเนื้องามอีหลีเนาะคุณจงเนาะ
แล้วก็นุ่ม
นี่ครับนุ่มนุ่มดี
แล้วก็โคขุนเลยเนี่ย
แมน
สีก็เหมือนโคขุน
พี่ตะวันบ่มีไขมันแทรกหลายขึ้นโคขุนซื่อเนาะ
แมนครับ
แต่เนื้อนี่นุ่มบักคักครับตามบ่โฟกัสให้
นั่นแหละ
อุ้ยนี่ก้อยสูตรลูกอีสานครับก้อยใส่บักนาวอยู่บ่
บ่เดี๋ยวบ่ใส่
บ่คนละสูตร
อันนั้นสูตรแม่นะ
ก้อยสมกับแซ่บคือกันเนาะ
แมน
แต่ว่านี่ก้อยแบบอีสานอีสานเนาะก้อยขมยางเดาเขาเอิ้น
แม่
ผมจะมาตำเครื่องหมักไก่ครับผม
นะครับ
จงถือให้หน่อยครับ
ดูครับ
เครื่องก้อยเจ้าไว้ใส่ได้
เริ่มกันต้นสร้างจงขวา
เครื่องอยู่ในกระเป๋าโดเรมอนครับ
นี่ขวามือจงจริง
นี่ครับผม
อ๋อนี่ครับเครื่อง
สังเกตพริกไทยได้ครับพริกไทยเป็นเหตุ
สังเกตได้
พริกไทยตัวนี้
สูตร
ครับผม
บ่แม่น
ที่ได้มื้อนี้ก็เหรอแม่นตรงนี้
พริกไทยด้วยน่ะ
ว่าต้องรีบถ่ายก่อนนะเดี๋ยวถ้าลิ้นพันนะมันสัมภาษณ์ยากครับผม
มันเทียดบ่ได้
<laughs>
นี่อันนี้ในผักหอมป้อมครับเป็นเครื่องหมักเครื่อง
ว่าเล่นครับมันจะมืดซะก่อนนะ ปื้ย แน่นอน
ก็สูตรอู้ลืมพริกไทยเบิ่งนะมีพริกไทยนี่อยู่นี่ครับเครื่องพะโล้ใส่น้ำครับมันสิแซ่บ
นี่อันนี้เพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็สีสันเนาะเป็นบะโล
แม่น นี่ใส่ไปเลยครับอันง่ายๆนี่แหละครับใส่ลงไปครับกล่องเฮาเขียนบ่บุนี่คำล่ะในหยังบุนี่ครับเอาเจ้าเป็นเครื่องพะโล้นะครับใส่ลงไปเลย
นี่ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
ใส่เลยสากคือใส่แล้วบัดนี้
เอาละครับค
ตามล่าหาสากครับ
รัวอินเตอร์ครับมันอุปกรณ์จะเยอะหน่อยหาของยากนิดนึง
เตามันซื้อใส่ครับตะเกียมันยังบ่เสียงดัง
ครับ
หอมห่วยห่วย
ดูกันตำก็รู้แล้ว
เห็นบ่ใส่ตัวซอยครับเปิดแฟลช <laughs> เห็นแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ตำให้ละเอียดครับ
หอม
นี่ได้เข้าเครื่อง
หอมหวนๆ บรรยากาศ
ตาโคกอันนี้ตำแหลกยากจังหน่อยครับมันมึน
โอเคครับ
นี่แหลกๆเดี๋ยวเราในผักหอมป้อมครับใส่ลงไปเลยครับนี่
อืม เม็ดผักชีเนาะ
แม่นครับเม็ดผักชี
ครับ เม็ดตัวนี้สำคัญแน่ๆหอม
บ่เป็นหยังครับซื้อมาให้หลายนะมาบ้านให้ลูกอีสานนำ
อืม
นี่ครับใส่หลายเลยครับ มันจะหอม
วันไม่ขึ้นแสดงว่าไฟไหม้เหรอ โอ้ หอม
ตำให้ละเอียดครับ สูตรคิดได้มื้อนี้คือเก่าแล้วครับ
นะโอ้ใส่อะไรก็ใส่อะไรก่อนเนาะดับกลิ่นคาวเนี่ย
แม่น
แซ่บ
มันจะหอมครับ
ครับ เอา ไม่รู้จะสัมภาษณ์กล้องแล้วทีนี้ ดังยิ่งกว่านี้ได้
เห็น
สุดยอดเลย
เนี่ยจะฟงเฮียเบิดแล้วอยู่นี่ <laughs> เขาพ่อแตกๆครับ
เป็นยังเนี่ย เรียนเรา
เนาะ
บ่เป็นหยังดอกมันต่ำบ่แหลก
เพราะว่ารีบเยอะพอเถอะ
อาจจะ
ถ้าเรียนได้ก็ดีเนาะ
อีกจักหน่อยครับอีกจักหน่อย
เนาะ
ต่อไปครับผมเป็นพริกแกงนะครับ
ถ้านับเป็นกิโลจะกิโลครับ
พริกแกงนี้เพิ่มสีสันด้วยใช่ไหม
แม่นครับเพิ่มรสชาติเผ็ดนำ
อืม รสชาติและสีสัน จะออกเหลืองๆเลยเนาะ
300อยู่บุญ
ก็คือมันเป็นรวมสมุนไพรนะครับพริกแกงเผ็ดนี่ครับ
101
นี่เลย
จะมีหลายอย่าง
เป็นบ่ถึงลงไป
นี่นะตามสูตรนี้เลยยี่ห้อนี้เลยครับหาซื้อได้ตามเนี่ยเซเว่นมีครับ
ใส่ลงไปครับ ร้านค้าทั่วไปมีครับ
อ๋อรายการทั่วไปเนาะมีนะฮะ
จักยี่ห้อหยังครับเขาเจ้าบ่ได้จ่าย
มาเลยมาพักก่อยเบิ่ง
เนาะ เออนี่นะครับ
ก่อยสูตรลูกอีสานนะครับผมมั่ว
<laughs> นวดให้เข้ากัน เป็นเครื่องเทศครับ
ลักมีดเข้ามา เอาเพชรป่ะครับ
อุ้ย
สุดยอดสีสัน
กินหน่อยเกลือไปแล้วหนึ่งลูกเมื่อกี้นี่เป็นไงล่ะ
เนี่ย
สีสัน
เพชรพอตีหา
เติมพริกเติมพริกบ่คนจง
อืม
ปรุงครับน้ำมันหอยเราไม่ใส่นะครับเราจะใส่ซีอิ๊วขาว
สีขาวครับ สีขาวนิดนึงผงดีสัก2 ถุงเขินนะวาเลียน
อันนี้ มัน
ซอก
น้ำซุปเข้มข้นเดี๋ยวเราเทสเบิ่งก่อนครับคันโอเคเราก็ใส่น้ำกันไปเลย
ตรงนี้ มันหอมแบบพริกสด
อืมชิมกันนะ
ใส่เลย
ใส่เลยนะ
โอ้ยเกลืออยู่สวนลงไปเบิ่งถุงครับผม
แซ่บ
พอดีแท่น้ำตาลได้
ขังวะ
อืม
น้ำครับตัวนี้
<laughs> ขังอยู่แหละ
สูตรที่ได้มื้อนี้ครับมันเป็นซอสญี่ปุ่นครับ นี่มันจะมีบักนาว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 
ลงไป
ขาดบ่ได้ครับบักนาวนะครับสูตรนี้ใส่เนาะ
ลงไป
เราช่วยอะไรครับบางนาวนะฮะ <coughs> อยู่ใน
มันจะ
แกงหัวลงไป
ว่าไงคันแม่ตะเกากะ
น้ำปลาลงปลานี่ครับผม
เอาไปซุกข้างมดแดงครับแต่ว่า
ไม่เลย
อ๋
มดแดงมันหายาก
ครับ
อเออ
เราใส่บักนาวแทน
แมนแมนแมน
ใส่มีดได้ลักมีดกันนี่
ลักไปลักมาจวด
แค่นี้ครับผม
มะนาวเดี๋ยวใส่ลูกหนึ่งพอครับ
คลุกก่อนที่นี่
ครับ
มีน้ำหมดเลย
ซิมเรื่อยๆเกลือละลายก่อน
มาโอ้ย
โอ้ย
ตรงนี้เกลือผมก่อยผม
มะนาวอ่อนตัวนี้
มะนาวมะนาวไม่อกหัก
จงไว้ลูกอีสานใส่ครับตรงนี้
เอิ้นรักกินเลือดไปบ่นี่เลือดอยู่ไส
น่าจะใส่2หน่วยครับบ่มีน้ำ
เลือดสักหน่อยครับผมกัดคนดูเลย
นี่
ใส่ลงไปครับ เปียกหน้าลูกหน้าไหม
อ่อนครับประเทศนี้ นั่นญาติมีกันแล้วประเทศนี้
บีบบ่เขาครับ
มาเอิ้น
เอ็นเอา ไป
ครับเอาความกัน
บีบบ่ออก
สองเมนู
เดี๋ยวอ่อน
เล็กๆนี่
นวดครับนวด
บ่ได้ฮ้อน
ก็บักนาวหันละพ่อบันไดอยู่ครับ
หน่อยมากอยู่ด้วยนี่
เป็นอย่างคือตอนอ่อน
ก็นวด
เพลงเขาจะอ่อนด้วย
ฮะเดี๋ยวเรารอเบิ่งตอนคลุกเลยครับ
แม่น
ใช่ล่ะเอาไง
สีสันครับ
กับพริกเลย
ฮะ
กับพริกโหดเลยหลังกิน
ไปทีแล้วครับ
โอ้เป็นสี ไก่
จอบ่มีถุงมือได้อบัดนี้
อบหม้ออบหม้อ
ไปได้วะ
อ๋อถ้าไม่ใช่ถุงมือแสบมือใช่ไหม
บ่เป็นหยังครับมันสิแสบ
เวลาเอาพริกออกไปพี่เพชรบด
เผ็ดเผ็ดเผ็ด แสบท้องยาวๆเลย
แล้วพริกสดแล้วพริกขัวบ่วะ
นี่ครับ โอ้มือถาดบ่วะ
จะแซ่บด้วยครับ
นี่
นี่
ครับ
ทาเลย
โอ้มันดี
รสชาติกลมกล่อมลงตัว
นี่ครับ ย่านเข้าไปน้ำ
แซ่บเข้าไป
ปีนขึ้นมาครับ
หลักเอ้ยเม็ด
ผักชี
ผักชี
ทีเด็ดเลยครับ
เดี๋ยวทำมันตอนสูครับผม แซ่บๆเนาะกันบรรยากาศ เบื้องหลัง คลิปนี้ก้อยงัวให้กินนะครับขอบคุณหลายๆ
โอ้ย
ครับ
แดงครึ่ง นี่ช็อตหนึ่งครับ นี่ต้องยัดข้างในซึ่งที่เหลือ
เนี่ยนะครับ
เกี่ยวได้ว่าเกี่ยวไอ้
ยัดเข้าไปครับ
แก้วเฮียแก้วนี้ครับนั่นแหละให้ไป
นี่
เน้นสมุนไพรยังน้อยครับไก่
เนาะจังดีแซ่บ
เดี๋ยวหาเนื้อหอยก่อนครับ
โอเคครับ เนาะหน้าตาประมาณนี้ครับหมัก
หมักไว้จักหน่อย มา
นะเอาละครับ
เราไปลงโอ่งแล้วครับ
พอเรียบร้อย เรามาสู่การ อบ ครับผมนี่ครับข้างล่างแดงแจ๊เลยครับ
ต้องวัดก่อนครับ น่าจะประมาณนี้
นี่ต้องใช้ ฟิสิกส์ นี่ครับ
นี่
ถ้าจะมีหลายตัวเนาะขอบ
ครับ
ไปเรื่อยๆอันนี้เอาแค่ตัวเดียวพอครับ
นี่ครับมันบ่ออกกับโกงมันออก
เก็บดึง นี่นะครับเนาะอบไปเรื่อยๆโอเคแล้วครับ
โอเค เอาโอ่งแตกตัวนี้
แม่น
ช่างมัน
<laughs> นี่ครับ
หาฟ้าปิด
แล้วแต่ฝาปิดแล้วก็เรามาดูผลงานว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> หาอุปกรณ์แถวๆนี้นะฮะ ได้ปะล่ะ
นี่แหละครับลักสังกะสีลูกอีสานเลย ปลาตะคนในยางตับ
เป็นไงครับแก้ว <laughs> มาฐานครับ นี่ครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราชม ผลงานว่า จะสุกหรือจะไม่
มาเดี๋ยวมาส้มเบิ่งครับ เป็นจังไดครับโอ่งเฮา
ครับผม
มันจะไหม้หรือไม่ไหม้ครับมาดูกันครับ
ไม่นะ โอ้มีปลาด้วยเนี่ย
กำลังได้ครับเอ้ามันออกลูกเป็นปลาด้วยนี่
แม่นี่ดี
แม่นครับ นี่ครับไก่เฮา ไก่อบโอ่งครับ จะเติมถ่านไหมครับเมื่อกี้มัน
ใส่สอง
มันขาดอันกว่าพอถึงหม่องครับมันขาดตกใส่ไฟ
สองสูตรสูตรแรกเป็นอันนั้นเป็นสูตรอบช็อกโกแลต
ครับ
ตอนนี้
คนละสูตรครับ นี่เดี๋ยวรอชมครับรอชมเดี๋ยวปิดไว้ครับ
ครับผม เดี๋ยวอบต่อนะครับ
ได้เวลาครับผม สองมือเต็มครับผมในการอบเดี๋ยวให้คุณจงเปิด นี่ครับไหมบ่ไหมเว้ยพอดีงาม ก้นอาจจะไหมยังน้อยครับเพราะว่าถ้าเอาก้นลง ขึ้นมาดูหน่อยคุณจงยกขึ้นมาเลยครับทั้งปลาเลยน่าจะสุกแล้ว
โอ้ ร้อนๆอยู่
มาลุ้นกันครับมันสิไหมคือบ่ไหม <laughs> เราคิดว่าน่าจะพอดีแล้วครับ อุ้ยนี่ครับ ดูสีดูสี พี่เอาเขียงเลยคุณจง ขึ้นเขียงเลยครับ
ร้อน
ตัวดากใหม่ อ่ะ
สีสวยครับผม
สีสวยครับ
โอ้นี่หอมนี่นี่ หอมมาก
หอมเลยครับ
แล้วอบมันไม่แตกเหรอ
นู่นไง
บ่เดือด อุ้ยกำลัง
มีปลาผอม
นี่ครับ
โอ้ยดูดิ
น่าจะหอมนะ
โอ้ยหน่อย
เดี๋ยวตัวดากใหม่ยังน้อยครับดากมันทางใส่ไฟ
ยา
โอเคครับเดี๋ยว รอเบิ่งตอนซับครับ
อบยาต่างคนต่างวิ่งแล้วทีนี้
เฮ้ยมันสุกพอดี
แกะว่าคือมืดแท้
ไหนครับไหนครับ ก็แกะได้มือพองได้ไหนสดๆร้อนๆเลย
โอ่งไหมครับผมสิบ่คิวบ่นี่บ่คือกับปิดบ่
บ่คือเลย
บ่คือบ่
มันสิอุบอวน
เอาดากให้พี่หน่อยนะมากดากนั่นน่ะ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนทองขึ้นก่อนครับ
มันสิสุกแบบ
ปาดไก่ย่าง5 ดาวเลยเนี่ย
นุ่มเบิดเลย
มันที่ดำๆอู้ฉ่ำดูเนื้อฉ่ำ
มันสุกตัวนั้น
สุกแล้ว
เห็นว่านี่
ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ
ฉ่ำ
อ๋อฉ่ำบ่
ฉ่ำไม่ให้กำลังใจมาฉ่ำ มาเรียนมาเรียนมาเรียนโอ้ย
เลย
ได้เยอะได้เยอะ
เอาเลยขาหนึ่งเลยครับน่ะได้เดี๋ยวมันเย็นก่อน
เดี๋ยว
โอ้หลุดเลยเห็นบ่นี่
มาทาน
มาทานหมักไว้หลายวันเกินหลุดเลย
ว่าความหมายมันหลุดมันเจียนยากกว่าเก่านะ
น้ำจิ้มมั้ง จิ้มผมป่ะ
ไม่ต้องจิ้มก็ได้ใช่ไหม
จิ้มผมผมมีด้วยครับผมจิ้มเจียวจุ
ไม่ได้ขมเลย
เปื่อย
จิ้มเผ็ดได้เนี่ย
มันสิเปื่อย
กันเดี๋ยวตีใจเดี๋ยวมักแซ่บด้วยนั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมัน
เฮ้ย
ดีนะมันประโยชน์ลงมันหยดว่าเดี๋ยวรอบนึง
บ่ สุดยอดมาทานเลย
หลุดออกจากดูกเลย
เอาละครับหั่นเป็นชิ้นครับ
แน่นี่จิ้มนะ แซ่บอีหลีที่หมักใส่เม็ดผักชีมันหอม มันก็มีรสบักนาว น้ำปลาหอมๆ ซอสได้หลาย
ร้อนนะครับ
ครับ อก
มาเบิ่งสุกบ่สุกทางนี้
อกสุกบ่ครับ
โอ้ คันอบโอ่งอีหลีมันนุ่มสุกไปหมดเด้น่ะ
งั้นมันยุ่ยไปเลย
จานใหญ่แล้วก็ได้เฮีย
แต่ว่ามัน
โตซ้ำนี่น่าจะทอดเบิดโตว่าเป็นไก่ KFC
เนาะ ปั๊บปั๊บข้างนอก
โอ้ย
นี่ครับ
นี่ละ เขามี
ต้องมีชิ้นที่ติดหนังนำเด้ มันจั่งสิแซ่บ คือที่เด็ดมันอยู่หนัง
สตีเว่นกินอะไรปะ
เอาไปอีกเลยนะ ขาหนึ่งนะพี่ เอาไปเลย
ลิ้มรส เอาจานมาใส่เลยนี่ เอาอกไปก็ได้
จานเค้กเนี่ย
จานเค้กก็พออยู่
โอ้โห ฮ้อน นี่ครับ ที่เด็ด
ปลาดุกมันลอยได้เนี่ย
เอาจานนั้นมาเลยก็ได้เฮีย
ที่เด็ดครับ
ปลาดุกมัน
เครื่องลอยหนี เน้นๆ เลยข้างในนี่
นี่ลอยหนี
ครับ มันฮ้อน ฮ้อนแฮง
มีข้าวหัวตำข้าวหัว
คำว่าปีกมันนี่เขาจะฉีดยาใส่เรานี่ อย่าไปกินนะครับนี่
ครับ
มีแต่โรค มีแต่ยาเด้นี่
หมูแซ่บตัวนี้
เดี๋ยวเอาไปให้นางเอกก่อน กับหลาน
ครับ
มันกินเผ็ดได้เปล่าวะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเนาะ
เขาบอกช่วงเจียเอามาใส่เนาะ ปลาร้าไหม
ข้าวเหนียวอยู่ข้างบนเนี่ย
อุ้ย เนื้อไหม
แต่มีผักชีกับหอมอีกแบบ
ขาวโบ๊ะ
หวานแฮง
ดูควันออกก็ได้เนี่ย ควันออกได้เนี่ย
ต้อง
มันไม่เผ็ด
ชิ้นแบบนี้ นี่
ข้าวจี่ไหม
ตอนที่เด็ดมันสิอยู่หนัง
ข้าวจี่
ไก่นี่ แล้ว
ใส่เกลือเนาะ
สับเลยครับ
ใส่นี่ชอบกินข้าวจี่
จี่ได้ จี่ได้
เอา
ดากให้จงนะ จงมักดากนะ เออ
ดากยิ่งดีเลย แน่น
ๆ ดากใส่ดากเหี่ยพอแฮง
ดาก
เอาขี้สุดมันออกหรอบ่ละดากนะ
บอกเขาคั่วมาแล้ว
บ่
ฮะจง จี้ใส่ใส่ว่าเฮา
เอา
อบโอ่งเลย
อบโอ่งแล้ว
อบโอ่งบ่
เดี๋ยวโอ่งออก เดี๋ยวโอ่งออกแป๊บนึง
เดี๋ยวให้อะไรนะ เชฟกระทะเหล็ก เชฟกระทะโอ่งแล้ว
นี่ เอา ชิมเลยครับ ตัวที่เด็ดมันอยู่หนังมันเด้ แต่เก่าเดี๋ยวหั่นหนังก่อน
จงลอง จงลอง เดี๋ยวเอาเลย มักชิ้นใด
ชิ้นใดเลือกเอาเลยครับ
มาพี่ถือให้
ผมมักประมาณ 20 ชิ้นนะครับผม หมดตัวนี้พอดี
จัดไปเลยครับผม
ไฟมาปุยังหน่อยครับ
นะครับ สี เอาสมมติว่าจะมันสีเขียวไม่ใช่เหรอครับ สีนี้เลยครับ
โดนไฟครับ
อ๋อ อันนี้นะ ตัวแซ่บเลยเนี่ย
ตัวแซ่บ ตัวแซ่บ หนังสุดยอดเลยครับ หนังมันนี่
เดือนโซนน้ำ เอาน้ำกันเลยพร้อมกัน
ชน ชน
เนี่ย กินหน่อยมา
คุณหน่อย ชอบตอนใดเลือกเลยครับ
แก้วข่อยไปใส่
แม่นี่
เขาบ่ได้สนแก้ว
เดียวเลย
อยู่ชั้น
ไม่ พี่กินไปขาหนึ่งแล้ว
เอาเอาไป
ชน
โอ้ยชนเลย
อร่อย
นุ่มไหม
แซ่บมาก ตัวอร่อยยังไงอยู่นี่
แซ่บมาก
เออ หยอก
มา หยอกอยู่ ไอ้นู่นอันไหน
นี่คือของเจ้าของตัวนี้
ขี้เขานะ
ต่อยเอิ้นปั้น เบิดติ๊บพอดีเอิ้นปั้นนี่ ย่านในของหน่อย
ครับ เนื้อนี่เน้นๆ เลย
หาเนี่ยเสียบ
โอ้ ทางคุณกำลังแซวครับทางคุณ
ใช่ไหม
นี่
โอเค เดี๋ยวบรรยากาศไปเรื่อย เฮ็ดได้สุกอีดีครับผมโอ่งนี่เดี๋ยวให้จะอบหมูเป็นโตเลยว่าที่นี่
อบตอนอย่าเคลื่อนย้ายมันเคลื่อนย้ายนะห่างเลยนี่
แตกถ้าโอ้ยกี้เขาบ่ได้ตัวสนีออกได้นี่พี่หน่อยสิกี้เขาได้เคี่ยวออกมาเอาเองเนาะโอ้ทานกำลังงามเลยพี่หน่อยนี่
เนี่ยเกลืออยู่นี่เป็นถุงเนี่ยมันจะสอบ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อีกรอบ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐานก่อน
หาวันนี้ครับ
Day to
อีกรอบครับ
ได้ร้อยเป่าแล้วไอ้
30 ปีแล้ว
Happy birthday,
Happy birthday
เด้
to นาจง
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานก่อน
สาธุใครอวยพรให้ขอให้กลับคืนไปหาคนที่อวยพรให้ทุกคน
อย่าเพิ่งเป่าเลยครับผมอวยพร